ครูนิวสอนภาษาไทยสวัสดีครับ วันนี้ครูนิวอยากจะชวนเด็กๆมาจับดินสอให้ถูกวิธีนะครับ เพื่อเป็นพื้นฐานที่ดีในการเขียนต่อไปครับ ผ่านบทกลอนสามประสานครับ นิ้วก้อยกับนิ้วชี้สองนิ้วนี้ร่วมใจกัน ดินสอจับให้มั่น นิ้วกลางนั้นรองรับไว้ จะลากหรือจะเขียนก็แนบเนียนได้ดังใจ ขีดลากจากด้านซ้ายแล้วเคลื่อนย้ายไปขวามือ อีกรอบหนึ่งพร้อมกันนะครับ นิ้วก้อยกับนิ้วชี้สองนิ้วนี้ร่วมใจกัน ดินสอจับให้มั่น นิ้วกลางนั้นรองรับไว้ จะลากหรือจะเขียนก็แนบเนียนได้ดังใจ ขีดลากจากด้านซ้ายแล้วเคลื่อนย้ายไปขวามือ อย่าลืมไปฝึกกันเยอะๆนะครับ สวัสดีครับ